ในกระบวนการศาลแพ่งน่ะ ก็ไปอีกอย่างนะแต่
สามีพอ อุ้ย อุ้ยสามีหลบ
ไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป ดีดีถ่ายคลิปถ่ายคลิปไว้ถ่ายโทรศัพท์ เออ ถ่ายโทรศัพท์ไว้สองเครื่องเลย
มีอาวุธปืนค่ะเมื่อกี้นี้ชักปืนออกมา คุณตำรวจ
แต่ว่า ถ้าเจ้าที่ทำงานอาจจะรู้สึกร้อน
เขาก็ แบบเล็งมาทางนี้แล้วมันเป็นตรงแล้วหนูเปิดกระจกรถด้วยนะ หนูจะถามเขาว่ามีอะไรกันคะอะไรเงี้ย เราจะถามเขาว่าลงมาคุยกันไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่หนูได้เจอพอหนูจอดรถกำลังจะจอดปุ๊บสิ่งที่ได้เจอก็คือเนี่ยกระบอกปืนสีดำใช่มันไม่ควรจะเกิดอะค่ะ
ชักปืนเลย รู้สึกตอนนั้นพอเห็นปืนมัน
ตกใจมากค่ะทำอะไรไม่ถูกแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเย็นมือเย็นไปหมดไม่รู้จะกด191ก็ไม่รู้ว่าจะกดยังไงก็คือแบบว่าเราก็พยายามแบบว่า
อืม
ตกใจไม่เคยคาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดกับตัวเราเอง
อืม
เราก็รู้สึกว่าทำไมอะ เรื่องแค่นี้จะต้องถึงขั้นเอาปืนมาขู่กันเลยเหรอหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าความรู้สึกของเราก็คือว่าเรากลัว เรากลัวจริงๆไม่ใช่ว่าแบบว่า เรา มันมีอะไรกันนักหนาทำไมถึงต้องทำลายกันแบบนี้อะไรเงี้ยความตกใจแต่ก็ต้องแบบว่าหนูก็ขอบคุณนะที่แบบว่าคุณตำรวจก็แบบว่าดำเนินเรื่องได้รวดเร็วมากๆค่ะแล้วก็ช่วยเราแบบว่าให้เรารู้สึกคลายความกังวล หนูตัวสั่นอยู่ในรถคือทำอะไรไม่ถูกหนูก็คิดแค่ว่าหมอบก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ให้รีบขับรถไปตรงไหนก็ได้ที่ปลอดภัยอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเขายิงเราขึ้นมาเราสองคนก็คงจะไม่มีชีวิตแล้วก็ มาได้พูดอะไรแบบนี้ให้กับ หลายๆคนว่าทุกคนมีอารมณ์หมดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดหนูผิดหนูขอโทษ แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรไม่ดีเราก็ขอโทษ ไม่จำเป็นต้องทำแบบทำร้ายกันด้วยถึงชีวิตอะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังมันเป็นยังไงอะครับ
คือผมกับแฟนตั้งใจที่จะมาดูงานที่บ้านและสวนที่ไบเทค
อืม
เราขับรถมาจากชลบุรีแล้วเราก็ลงทางด่วนตรงบางบ่อฮะ
อ๋อครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็วิ่ง เส้น บางนาตราด
ปราตาครับ
ครับแล้วก็วิ่งมาถึงน่าจะประมาณสักแถวเลยสนามบินมาหน่อย
อืม
ก็จะมีรถอีซู
คู่กรณี
สีเทา บอลเนี่ยนะฮะก็ปาดจากฝั่งซ้ายไป
ครับ ตอนนั้นคือเฮียอยู่เล
เฉียด เราอยู่เลนกลางปกติ
นกลางอ่าครับเขามาซ้าย
ใช่ครับ เข้ามาซ้ายแล้วก็ปาดฝั่งซ้ายตรงเฉียดกระจกแฟนก็ตกใจก็อุ้ย
ครับ
รถทำไมก็ต้องมาปาดเราอะไรเงี้ยฮะก็ปาดแล้วก็ผ่านไปเราก็วิ่งตามไปฮะ ใช่ไหมฮะแล้วเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไร เราก็วิ่งไปอีกไปเรื่อยๆพอไปอีกเรื่อยๆสักพักหนึ่งปาดขวากลับมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม
พอปาดขวาอีกรอบหนึ่งอ่ะเราเริ่มที่จะโกรธละเราเริ่มไม่พอใจละ เพราะว่าในความเป็นผู้ชายถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรคุณก็
ครับ
บอกกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็เลยคิดอย่างนั้นผมก็ขับตามทีเนี้ยพอขับตามปุ๊บก็ตีคู่กัน
อืม
แล้วก็ผมก็เปิดกระจกแล้วก็ให้เขาเปิดกระจกมันก็จะมีรูปคลิป
อืมครับ
ให้เขาเปิดกระจกลงมาแล้วก็ถามว่าคุณมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยฮะ พอหลังจากนั้นใช่ไหมฮะเราก็ได้ยินเสียงกลับมาแต่มันลมมันตีเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาก็เปิดกระจกมาแล้วเสร็จแล้วก็วิ่ง คู่
ตีคู่
ตีคู่กันไปฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็คืออยากจะรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเราก็ขับตาม
ครับ
เขาก็ขับเร็วเราก็ขับตาม ก็ตามไปเรื่อยๆพอตามไปเรื่อยๆเสร็จก็คือ มันคือต่างคนต่างมีอารมณ์ใช่ไหมฮะแต่เราก็พยายามที่จะอยากจะรู้ว่าปัญหามันคืออะไรแต่ว่า อ่ะคุณเล่นอีกแล้ว ปาดเราอีกแล้วอย่างนี้คือมัน เขาเรียกอะไรพัวพันกันละ มันไม่ยอมผมก็ผู้ชายผมก็ไม่ยอมเอ้าถ้าคุณมาปาดผมอย่างนี้แล้วคุณไม่บอกว่าคุณมีปัญหาอะไรเราก็ปาดคืนดิครับพอปาดคืนเสร็จมันก็ เป็นประเด็นเสร็จปั๊บพอมาอีกจุดหนึ่งเราตามมาเราก็เขารถเขามาวิ่งปาดมาทางฝั่งซ้ายเสร็จใช่ไหมฮะแล้ววิ่งมาเราก็พยายามตามไป แล้วเขาก็ลดกระจกลงนะฮะลดกระจกลงเสร็จปุ๊บ เราก็ คิดว่าคงลดกระจกลงมาเพื่อที่เข้าซ้ายเพื่อจอดถามแล้วมีปัญหาอะไรแต่เปล่าครับสิ่งที่กระจกลดลงไปเสร็จมันคืออาวุธปืน
ครับ
เล็งลำกล้องมาทางแฟนผมพอดีเลย
อืม
แฟนผมร้องอุ้ยตกใจผมก็เบรกตึ๊กเลยเพราะว่าถ้าถึงเลยไปเขาอาจจะยิงมาก็ได้เราก็เลยเบรกพอเบรกเสร็จปั๊บ เราก็ไม่กล้าไปแล้วเพราะว่าถ้าไปโดนยิงแน่ใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ขับเลยไป พอขับเลยไปเพราะนั้นมันมีทางออกทางคู่ขนานเขาก็เบี่ยงซ้ายออกคู่ขนานผมก็เลยต้องวิ่งตามไปแต่ว่าอยู่ใน
เลนใด
เลนในใช่ฮะ
ครับ
แล้วเห็นเขาเลี้ยวหลบออกไปทางซอยวัด ประหลัดเตียงใช่ไหมฮะ ฮะภรรยาก็เลยรีบโทรแจ้ง191 ฮะ
อืม
แล้วก็
ตำรวจทำงานไวมาก
เจ้าที่ตำรวจก็ทำงานไวมากครับแป๊บเดียวเขาก็โทรกลับมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยว มาเจอกันที่สถานีตำรวจ
อ๋อครับ
ครับก็ต้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจเขาที่เขาไวมากฮะ แล้วก็เลยเนี่ยฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องร้อยเวรฮะ
ยืนยันจะดำเนินคดี
คือสำหรับผมกับแฟนเนี่ยเราผ่านความวิตกกังวลมาละ ผมพอมาเจอเจ้าที่ตำรวจเรารู้ชื่นใจแล้วแต่สิ่งหนึ่งเรากลัวห่วง ถ้าเกิดลักษณะนี้ไปเกิดขึ้นกับคนอื่นล่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาลั่นปืนขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันถึงกับชีวิต อาจจะเกิดความสูญเสีย และที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าโดนเราแล้วพลาดไปโดนคันอื่นอีกมันจะทำให้เกิดความเสียหายกับ
คนอื่น
คนอื่นซึ่งเขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรกับเราเลยนั่นเป็นสิ่งที่
ครับ
เราอยากจะฝากสังคมไว้ว่า คือมีปัญหาอะไรอ่ะถ้าเราเปิดกระจกลงด้วยใบหน้าที่เป็นมิตรคุยกันคนไทยด้วยกันเนี่ยผมก็พร้อมที่ยกมือขอโทษเขาถ้าเกิดว่าผมผิดนะ แต่ว่าถ้าคุณผิด คุณก็ควรที่จะขอโทษเพราะว่าคนไทยเราขอโทษมันก็จบละไม่มีอะไร
ครับ
ใช่ไหม
คือยืนยันว่าก็ขับมาตามทางปกติแต่ก็
ฮะ ปกติครับเพราะว่าความตั้งใจคือมาเที่ยวงานเราไม่อารมณ์เสียอะไรอยู่แล้วเรามาเที่ยวงาน
อืม ครับ
บ้านไร่สวนตั้งใจมา
ครับ
แล้วพอมาเจอเหตุการณ์นี้เรารู้สึกช็อก แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเอ้า ถ้าอย่างนี้รถเขามีปืนกันตลอดอย่างเงี้ยมันเป็นสังคมที่ น่ากลัวแล้วมันอยู่ไม่ได้ในลักษณะสังคมแบบนี้คือคุณมีอาวุธปืนพร้อมที่คุณจะยิงอ่ะ แล้วผมเห็นปืนเขาที่เจ้าที่ตำรวจยึดมา มีลูกกระสุนพร้อมที่จะใช้
เขียนแค่วันที่ก็พอไหมเอา สำเนาถูกต้อง แล้วก็วันที่เนาะวันที่3 เดือน
แค่นั้นแหละ
P ไง
อืม
P บวกบางปืนมันจะเขียนว่าห้ามยิง
ที่ว่าปีที่แล้วอ่ะที่มันฉีกไปเลยอ่ะที่มันฉีกไปเลยอ่ะ
P บวก อย่างเงี้ยมัน แรงเกินอะไร
ซึ่งหน้า อืม โอเค
แล้วจับมันดิมันแบน
มันต้องประกบ ชื่อ
เราต้องบี้ไว้เราต้องบี้ไว้
มันพี่ใช้ลูกจริงยิงไหมพี่เคยใช้ลูก
เหตุการณ์ยังไงครับ
เกิดเหตุการณ์ก็คือขับรถประมาณผมว่าน่าจะประมาณกิโล15ครับ
อ่าครับ
แล้วก็ขับปาดหน้าผม ก็ปาดกันไปปาดกันมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามากินเลนผมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอปาดสักพักผมก็ ไอ้นี่ไม่ดีละผมก็เร่งหนี
ครับ
ผมก็หนีไปไกลละแต่ว่าอย่างว่าพอรถคือหนีมาจนถึง คือเขาจะเขาไม่ตามละ
ครับ
จนมาถึงประมาณนี้ฮะบาง เมกะบางนาช่วงเมกะบางนาช่วง อะไรนะไทยวัสดุ
เลยไม่กะอ่าครับ
เลยวัสดุไทยวัสดุมาหน่อย
ประมาณกม8
ใช่แล้วเขาก็มามีปาดแล้วมา เบรกอะไรเงี้ยผมก็กลัวชนนะ
ครับ
นะครับเขาก็ผมก็เลยเอาปืนขึ้นมาขู่ฮะประมาณนั้นแหละเพราะว่าเขาจะได้ไม่ตามผมก็กลัวเหมือนกัน
อืม คือ หยิบขึ้นมาเนี่ยตั้งใจมาขู่
ใช่เอามาขู่เพราะว่า
ตอนนั้นคือขอโทษครับขึ้นลำหรือว่ามี
ไม่ขึ้นลำปืนผมยังไม่ได้ขึ้นลำเลย
อ่าครับ
มือผมก็ไม่ได้เข้าไปในโข่งไก่ถ้าดูดีๆในนั้นนะคือแค่คุยเฉยจะได้เลิกตามไป
อืมครับ คือเจตนาก็คือชักขึ้นมาแล้วเพื่อให้เขาเห็นว่าเอ้ยอย่ามา
อะไรเงี้ย มีปืนนะ
อย่า
ใช่อะไรใช่
อะไรประมาณนั้น อืม
ครับ แล้วก็พอดีมันก็ถึงทางที่จะเข้า บ้านผมอยู่นี่ใช่ไหมซอยเข้าทางปลัดเปียงได้มันก็ถึง
ครับ
เพราะว่าขับอยู่เส้นในทางด่วน ออกพอดีไง
อืม
แต่เขานั่นแหละพอว่าตอนแรกเขาปาดไปปาดมาเนี่ย พอชักปืนมาเนี่ยเขาก็แบบช้าลงไปแล้ว อะไรเงี้ยครับก็พอดีถึงเลี้ยวไปพอดี
อืมครับ
ผมก็เลี้ยวเข้าบ้านเลี้ยวเข้าซอยมาครับมาที่บ้าน
ครับ
ครับ
ปกติอยู่กับตัวติดตัวตลอดไหมครับ
ไม่นะไม่ปกติก็เก็บไว้ที่บ้านแหละ
อืม อันนี้ก็คือมีทะเบียนมีอะไรถูกต้อง
ใช่มีทะเบียนมีป.4
ครับ
ครับ
ก็ยอมรับว่าหัวร้อนนิดนึงหรือว่ายังไง
ก็เป็นเฉพาะอันนี้แหละเพราะว่ามันไล่ตามมานานไงคือกลัวมากกว่า
อืมครับ
ปกติจริงๆบางทีผมก็เอาไปนะแต่ว่าเราก็เหมือนเราไม่อยากจะ
ครับ
เขาเรียกอะไรเหมือนมีไว้กลัวมากกว่า
อืม
เผื่อมีใครเพราะเดี๋ยวนี้มันจะมี
ปกติอ่ะวันนี้ไปไหนอะครับ
วันนี้ไปส่งลูกครับ
ที่
ที่โรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัยลูกไปสอบ
อ๋อแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
ใช่ไปรับมาแล้วอันนี้เขาสอบเสร็จ
ครับ ครับ
กลับบ้าน
อืม
กำลังจะมากลับบ้าน ครับ